สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องหนึ่งครับ ที่มันอยู่รอบตัวเรามากๆเลยนะ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดถึงในมุมกฎหมายเท่าไหร่ นั่นคือเรื่องดอกผลของทรัพย์ครับ
ค่ะ
ฟังชี้ดูเอ่อวิชาการนิดๆนะครับ แต่จริง ๆ มันโยงกับเรื่องใกล้ตัวมาก อย่างเช่น ผลไม้ในสวน ดอกเบี้ยเงินฝาก หรือค่าเช่าบ้านอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวจริง
วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเอ่อตามกฎหมายเนี่ยคำว่าดอกผลมันคืออะไรกันแน่ มีกี่แบบ แล้วมันต่างกันยังไง และที่สำคัญมากๆเลยคือ ใครล่ะครับ ที่มีสิทธิ์ได้ประโยชน์จากดอกผลพวกนี้ไป
ๆ อืม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงจากเอ่อตัวบทกฎหมายหลักเลยนะครับ คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่แปด แล้วก็มีเนื้อหาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเภท แล้วก็ใครเป็นเจ้าของด้วย
ค่ะ
เราอยากจะชวนทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานตรงนี้ให้ชัดๆ เห็นภาพรวม แล้วก็เอ่อดูข้อยกเว้นที่น่าสนใจมากๆกันครับ เอาละครับมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า ดอกผลของทรัพย์เนี่ยตามกฎหมายแล้วมันหมายถึงอะไรครับ
ค่ะคำว่าดอกผลในทางกฎหมายนะคะ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือสิ่งที่มันเพิ่มพูน หรือว่างอกเงย หรือเกิดขึ้นมาจากตัวทรัพย์สินหลัก หรือที่เราอาจจะเรียกว่าแม่ทรัพย์อะค่ะ
อ๋อ แม่ทรัพย์
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนผลผลิตหรือประโยชน์ที่ได้มาจากตัวทรัพย์สินนั่นเอง ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ อย่างถ้าเรามีที่ดิน ปลูกต้นมะม่วง ผลมะม่วงที่เราเก็บได้นั่นแหละค่ะ คือดอกผล
ครับครับ
หรือถ้าเรามีเงินฝากธนาคาร ดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายให้เรา อันนั้นก็ถือเป็นดอกผลของเงินฝากนั้นเหมือนกันค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพครับ คือมันเป็นเหมือนเออผลผลิตผลตอบแทนที่ได้จากตัวทรัพย์สินหลักนั่นเอง แล้วอย่างนี้กฎหมายเขาได้แบ่งประเภทของดอกผลพวกนี้ไว้ไหมครับว่ามันมีลักษณะเอ่อต่างกันยังไงบ้าง
มีการแบ่งประเภทไว้ชัดเจนเลยค่ะ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วรรคแรกนะคะ เขาแบ่งดอกผลออกเป็น สอง ประเภทหลักๆ เลย คือดอกผลธรรมดา แล้วก็ดอกผลนิตินัยค่ะ
ดอกผลธรรมดากับดอกผลนิตินัย อืม ชื่อน่าสนใจดีครับ งั้นเรามาดูประเภทแรกกันก่อนไหมครับ ดอกผลธรรมดานี่มันคืออะไร ลักษณะมันเป็นแบบไหนครับ
ค่ะสำหรับดอกผลธรรมดานะคะ ตามที่กฎหมายอธิบายไว้ในมาตรา หนึ่งสี่แปด วรรคสองเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของตัวแม่ทรัพย์เลยนะคะ ได้มาจากตัวทรัพย์โดยตรง จากการมีหรือใช้ทรัพย์นั้นตามปกติ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องถือเอาได้เมื่อมัน ขาดจากแม่ทรัพย์ หรือว่าแยกตัวออกมาแล้วเท่านั้นค่ะ
ขาดจากแม่ทรัพย์
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆก็เช่น ลูกไม้ที่หล่นจากต้น หรือว่าน้ำนมวัวที่เราไปรีดออกมา
อ่าฮะ
ขนแกะที่ตัดแล้ว หรือว่าลูกสัตว์ที่คลอดออกมาจากท้องแม่แล้ว พวกนี้คือเกิดตามธรรมชาติของแม่ทรัพย์นั้นๆ เลย
แสดงว่าต้องเป็นสิ่งที่เกิดเองจริงๆ ตามธรรมชาติ แล้วก็ต้องแยกออกมาจากตัวแม่มันแล้วด้วย ถึงจะนับว่าเป็นดอกผลธรรมดา
ถูกต้องเลยค่ะ มี สอง ประเด็นสำคัญที่ต้องจำไว้นะคะ เกี่ยวกับดอกผลธรรมดา หนึ่ง คือต้องเกิดโดยธรรมชาติของทรัพย์นั้นจริง ๆ คือมีตัวอย่างที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆนะคะ คือข้าวเปลือกที่ชาวนาปลูกในนา
อืมข้าวเปลือก
ใช่ค่ะ แม้ว่ามันจะงอกเงยขึ้นมานะ แต่ว่านักกฎหมายส่วนใหญ่จะมองว่า อันนี้ไม่น่าใช่ดอกผลธรรมดาของที่นานะคะ เพราะมันเกิดจากการที่คนเราลงแรงเพาะปลูก ไม่ใช่ธรรมชาติของที่นาที่แบบปล่อยไว้เฉยๆ แล้วจะมีข้าวขึ้นมาเอง
อ๋อ เข้าใจละ
ซึ่งมันต่างจากหญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในที่ดิน อันนั้นน่ะถือเป็นดอกผลธรรมดาได้
ครับครับ
แล้วก็ประเด็นที่สองคือ ต้องขาดจากแม่ทรัพย์แล้วเท่านั้น หมายความว่าตราบใดที่ผลไม้ยังติดอยู่บนต้น หรือลูกสัตว์ยังอยู่ในท้องแม่เนี่ย สิ่งเหล่านี้ยังไม่ถือว่าเป็นดอกผลตามกฎหมายนะคะ มันยังเป็นส่วนหนึ่งของแม่ทรัพย์อยู่ ต้องรอให้มันแยกออกมาเสียก่อนค่ะ
เกิดเองตามธรรมชาติ แล้วก็ต้องแยกออกมาแล้วเท่านั้น ชัดเจนดีครับ ทีนี้มาถึงอีกประเภทหนึ่ง ดอกผลนิตินัย อันนี้มันต่างจากดอกผลธรรมดายังไงบ้างครับ
ดอกผลนิตินัยตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วรรคสาม อันนี้จะต่างจากดอกผลธรรมดาโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของตัวทรัพย์นะ แต่เป็นทรัพย์ หรือประโยชน์อย่างอื่น ที่เจ้าของทรัพย์ได้มาเป็นครั้งคราว เป็นการตอบแทนจากการที่บุคคลอื่นได้ใช้ทรัพย์นั้น แล้วก็ต้องสามารถคำนวณหรือรับเอาได้เป็นรายวัน หรือตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ
อ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นเอ่อค่าตอบแทนจากการที่เราให้คนอื่นใช้ทรัพย์สินของเรา ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ลักษณะนั้นเลย ตัวอย่างที่คุ้นเคยในชีวิตประจำวันมากๆ ก็เช่น ดอกเบี้ย ที่เราได้จากการให้กู้ยืมเงิน หรือดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร
ครับ
กำไรจากการทำธุรกิจ เงินปันผลจากหุ้นที่เราถือ หรือที่เจอบ่อยสุดๆ เลยก็คือค่าเช่าทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าเช่ารถ ค่าเช่าที่ดิน พวกนี้ล่ะค่ะ คือดอกผลนิตินัยทั้งนั้นเลย
อืม
ข้อสังเกตสำคัญของดอกผลนิตินัยนะคะ ก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกัน หนึ่ง คือมันต้องเป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่ตีค่าได้ เช่น เป็นเงินค่าเช่า เงินดอกเบี้ย สอง คือมันเกิดขึ้นจากการที่ผู้อื่นได้ใช้แม่ทรัพย์นั้นๆ อย่างเช่น ผู้เช่าได้อยู่ในบ้านเรา หรือผู้กู้ได้เอาเงินเราไปใช้ ซึ่งมันก็เป็นค่าตอบแทนให้เจ้าของทรัพย์นะคะ
ครับ
สาม คือโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะตกเป็นของเจ้าของแม่ทรัพย์นะคะ แต่ต้องย้ำว่ากรรมสิทธิ์ในตัวแม่ทรัพย์อย่างบ้านหรือเงินต้นเนี่ยยังเป็นของเจ้าของเดิมไม่ได้โอนไปให้ผู้ใช้นะคะ
อ๋อ ครับครับ
และ สี่ คือมันต้องได้มาเป็นครั้งคราว แล้วก็คำนวณตามเวลาได้ เช่น ค่าเช่ารายเดือน ดอกเบี้ยรายวัน ปันผลรายปีอะไรแบบนี้ค่ะ
พอจะแยกความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ดอกผลธรรมดานี่มาจากธรรมชาติของทรัพย์เองเลย ส่วนดอกผลนิตินัยมาจากค่าตอบแทนที่คนอื่นให้ เพื่อแลกกับการใช้ทรัพย์ของเรา
ใช่ค่ะ
ทีนี้คำถามสำคัญเลยที่ผมว่าหลายคนคงอยากรู้มากๆ แล้วใครล่ะครับที่จะเป็นเจ้าของดอกผลเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ดอกเบี้ยหรือค่าเช่าเนี่ย ใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ได้รับไปครับ
ค่ะ คำถามนี้สำคัญมากเลยนะคะ โดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยคำตอบค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยค่ะ คือเจ้าของแม่ทรัพย์นั่นแหละค่ะ คือผู้มีสิทธิ์ในดอกผลที่เกิดจากทรัพย์สินของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นดอกผลธรรมดาที่เกิดตามธรรมชาติ หรือดอกผลนิตินัยที่เป็นค่าตอบแทนก็ตาม เพราะก็ถือว่าดอกผลมันงอกเงยมาจากทรัพย์สินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเขานั่นเองค่ะ
อืม ก็สมเหตุสมผลครับ
แต่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะถึงแม้หลักจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่กฎหมายก็มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจอยู่หลายกรณีเหมือนกัน ที่ทำให้บุคคลอื่น ซึ่งเอ่อไม่ใช่เจ้าของแม่ทรัพย์โดยตรงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้รับดอกผลนั้นไปแทนได้ค่ะ
เหรอครับ มีแบบนั้นด้วย โห น่าสนใจมากครับ รบกวนช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า มีกรณีไหนบ้างครับ
ได้เลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ สามารถแบ่งข้อยกเว้นหลักๆ ที่ทำให้ดอกผลอาจจะตกเป็นคนอื่นได้ ออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ กลุ่มแรกเลยคือกรณีที่มีกฎหมายบัญญัติยกเว้นไว้เป็นพิเศษ ในกลุ่มนี้มีเรื่องที่กระทบกับชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างมากอยู่ สอง เรื่องค่ะ
ครับ
เรื่องแรกที่สำคัญมากนะคะ คือดอกผลของสินส่วนตัว กลายเป็นสินสมรส อันนี้จะอ้างอิงจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะคะ จะเกี่ยวกับคู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมาย คือกฎหมายกำหนดไว้ว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีทรัพย์สินที่เป็นสินส่วนตัวอยู่ก่อนแต่งงาน หรือได้มาระหว่างแต่งงานในลักษณะที่เป็นสินส่วนตัว เช่นได้รับมรดกมา
ครับ
แล้วทรัพย์สินส่วนตัวนั้นเกิดดอกผลขึ้นมาระหว่างสมรส ดอกผลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นดอกผลธรรมดาหรือนิตินัย กฎหมายบอกว่าให้ถือว่าเป็นสินสมรสค่ะ
อา หมายความว่าแม้ตัวทรัพย์สินหลักๆ เลยจะเป็นของคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าผลประโยชน์ที่งอกเงยขึ้นมาระหว่างที่แต่งงานกันเนี่ย กลับกลายเป็นของทั้งคู่เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย เช่น สมมุตินะคะ นางบีมีคอนโดที่พ่อแม่ยกให้ก่อนจดทะเบียนสมรสกับนายเอ คอนโดนี้ก็เป็นสินส่วนตัวของนางบีใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอนางบีเอาคอนโดนี้ไปปล่อยเช่าหลังจากแต่งงานแล้ว ค่าเช่ารายเดือนที่ได้มา ซึ่งเป็นดอกผลนิตินัยเนี่ย กฎหมายถือว่าเป็นสินสมรสค่ะ นายเอซึ่งเป็นสามีก็มีสิทธิ์ในค่าเช่านั้นด้วยครึ่งหนึ่ง แม้ว่าคอนโดจะเป็นของนางบีคนเดียวก็ตาม
โอ้
อันนี้เป็นข้อยกเว้นที่กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนเลย เพื่อความเป็นธรรมในชีวิตคู่นะคะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นข้อยกเว้นที่น่าสนใจจริง
แล้วก็เรื่องที่สองในกลุ่มนี้นะคะ ที่อาจจะซับซ้อนขึ้นมานิดนึง แล้วก็น่าทึ่งเหมือนกัน คือกรณีผู้รับทรัพย์สินไว้โดยสุจริตได้ดอกผลไป อันนี้จะอิงจากหลักในมาตรา สี่หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งสามเจ็ดหก นะคะ คำว่าสุจริตในทางกฎหมาย กรณีนี้หมายถึงการได้ทรัพย์สินของคนอื่นมาครอบครอง โดยไม่รู้จริง ๆ ว่าเป็นของคนอื่น หรือเชื่อโดยไม่มีเหตุอันควรสงสัยว่าตนเองมีสิทธิ์ในทรัพย์นั้น
ๆ อืม
กฎหมายบอกว่าถ้าบุคคลนั้นได้ทรัพย์มาโดยสุจริต แล้วทรัพย์นั้นเกิดดอกผลขึ้นมา ดอกผลที่เกิดขึ้นในระหว่างที่บุคคลนั้นยังคงสุจริตอยู่นะคะ จะตกเป็นของบุคคลนั้นไปเลยค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ แปลว่าสมมุติเราเก็บของคนอื่นได้ โดยไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใคร แล้วถ้าของนั้นมันมีลูกมีหลานออกมา ลูกหลานกลายเป็นของเรา ฟังดูแบบว่า เอ่อ ขัดกับความรู้สึกทั่วไปนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างเฉพาะทางกฎหมายนิดหนึ่ง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ สมมุตินายกเจอวัวท้องแก่ตัวหนึ่งหลงเข้ามาในที่นาตัวเอง มองหาเจ้าของก็ไม่เจอ ด้วยความสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงดู โดยไม่รู้เลยว่าเป็นวัวของนางขอที่อยู่หมู่บ้านถัดไป อันนี้ก็ถือว่านายกได้วัวมาครอบครองโดยสุจริต
ครับ
ไม่นานวัวก็คลอดลูกออกมา ลูกวัวตัวนี้เป็นดอกผลธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตามหลักกฎหมายนี้ ลูกวัวจะตกเป็นของนายกค่ะ
โอ้โห
แต่ความสุจริตนี้มันสิ้นสุดลงเมื่อนายกรู้ความจริงนะคะ เช่น ถ้านางขอตามมาเจอวัว แล้วก็แสดงตัวเป็นเจ้าของ เมื่อนายกรู้แล้วว่าวัวไม่ใช่ของตัวเอง นายกก็ต้องคืนแม่วัวให้นางขอ ส่วนลูกวัวตัวแรกที่เกิดตอนที่นายกยังสุจริตอยู่เนี่ย กฎหมายมาตรา หนึ่งสามเจ็ดหก บอกว่า โดยหลักแล้วไม่ต้องคืนนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าวัวเกิดลูกตัวที่สอง หลังจากที่นายกรู้ความจริงแล้ว ลูกวัวตัวหลังเนี่ยนายกไม่มีสิทธิ์ได้แล้วค่ะ ต้องคืนให้นางขอไปพร้อมแม่วัว หลักการก็คือได้ดอกผลเฉพาะช่วงเวลาที่สุจริตเท่านั้น พอมันหมดความสุจริต สิทธิ์ในดอกผลที่เกิดหลังจากนั้นก็หมดไปด้วยค่ะ
เป็นข้อยกเว้นที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนเรื่องความสุจริตจริง ๆ นะครับ นี่คือกลุ่มแรกที่กฎหมายกำหนดไว้ แล้วกลุ่มอื่น ๆ ล่ะครับ มีอะไรอีกบ้าง
ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ คือกรณีที่มีข้อตกลงหรือว่าสัญญากันไว้เป็นอย่างอื่น อันนี้จะค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยค่ะ คือถ้าเจ้าของแม่ทรัพย์ได้ทำสัญญาตกลงกับบุคคลอื่นไว้ชัดเจนว่าให้ดอกผลที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินนั้น ตกเป็นของใคร ซึ่งอาจจะไม่ใช่เจ้าของแม่ทรัพย์ก็ได้นะคะ ก็ให้บังคับตามข้อตกลงในสัญญานั้นเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือแล้วแต่ตกลงกัน
ใช่ค่ะ เช่นทำสัญญาเช่าสวนทุเรียน โดยระบุในสัญญาไปเลยว่าให้ผู้เช่ามีสิทธิ์เก็บเกี่ยวผลทุเรียนทั้งหมดในสวนนั้นไปขายได้ แบบนี้ดอกผลก็คือผลทุเรียนก็ตกเป็นของผู้เช่าตามสัญญาไป
ครับ หรืออีกตัวอย่าง ในสัญญาจะซื้อจะขายบ้าน อาจจะตกลงกันว่า ระหว่างที่รอโอนกรรมสิทธิ์เนี่ย ถ้ายังมีผู้เช่าเดิมอยู่ ค่าเช่าที่ได้ในช่วงเวลานั้น ให้ตกเป็นของผู้จะซื้อไปเลยก็ได้ ถ้าตกลงกันไว้แบบนี้ก็ต้องเป็นไปตามนั้นค่ะ ข้อตกลงมีผลสำคัญมาก
แสดงว่าถ้าตกลงกันไว้ล่วงหน้า ก็สามารถกำหนดเรื่องดอกผลให้มันต่างไปจากหลักการปกติได้เลย ถูกต้องค่ะ และกลุ่มที่ สาม นะคะ คือกรณีที่บุคคลอื่นมีสิทธิ์เอาดอกผลไปเพื่อชำระหนี้ อันนี้หมายความว่า ถ้าเจ้าของแม่ทรัพย์ มีหนี้สินค้างชำระกับบุคคลอื่นอยู่ แล้วได้มีการตกลงกันหรืออาจจะมีสิทธิ์ตามกฎหมายบางอย่าง ที่อนุญาตให้เจ้าหนี้สามารถนำเอาดอกผลที่เกิดจากทรัพย์สินของลูกหนี้ มาหักกลบลบหนี้สินที่ค้างอยู่ได้ เจ้าหนี้คนนั้นก็จะมีสิทธิ์ในดอกผลนั้น ไปตามขอบเขตของการชำระหนี้นั้นค่ะ
อ๋อ เอาดอกผลไปใช้หนี้ได้
ประมาณนั้นค่ะ เช่น นางซีเป็นหนี้เงินกู้กับนายบีอยู่ ห้าหมื่น บาท นางซีมีบ้านเช่าที่ปล่อยให้นายเอเช่าได้ค่าเช่าเดือนละ ห้าพัน บาท นางซีกับนายบีก็อาจจะทำข้อตกลงกันว่า ให้นายบีมีสิทธิ์ไปเก็บค่าเช่าจากนายเอโดยตรงทุกเดือนเลย เดือนละ ห้าพัน บาท เพื่อเอาไปหักชำระหนี้เงินกู้จนกว่าจะครบ
ครับ
ในกรณีนี้นายบีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ก็จะมีสิทธิ์ในค่าเช่า ซึ่งเป็นดอกผลนิตินัยของบ้านเช่าของนางซีนั้น ไปตามข้อตกลงเพื่อประโยชน์ในการชำระหนี้ค่ะ
ผมมีรายละเอียดแล้วก็ข้อยกเว้นที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับเนี่ย สรุปคร่าวๆก็คือ โดยปกติแล้วเจ้าของทรัพย์สินย่อมได้ดอกผลไวแต่ก็มีกรณีพิเศษที่คนอื่นอาจจะได้ไปคือ หนึ่ง. กฎหมายกำหนดไว้ เช่นเรื่องดอกผลสินส่วนตัวเป็นสินสมรส หรือกรณีได้ทรัพย์มาโดยสุจริต สอง. คือมีการทำสัญญาตกลงกันไว้เป็นพิเศษ และ สาม. คือเจ้าหนี้อาจมีสิทธิ์นำดอกผลไปหักชำระหนี้ได้ เออผมเข้าใจประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือภาพรวมของหลักการแล้วก็ข้อยกเว้นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในดอกผลของทรัพย์ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของเราค่ะ
วันนี้เราก็ได้ทำความเข้าใจเรื่องดอกผลของทรัพย์กันอย่างละเอียดพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ความหมาย การแบ่งประเภทเป็นดอกผลธรรมดา คือเกิดตามธรรมชาติ ต้องแยกจากแม่ทรัพย์ด้วย กับดอกผลนิตินัยที่เป็นค่าตอบแทนจากการใช้ทรัพย์ได้เป็นครั้งคราว รวมถึงหลักการสำคัญว่าใครคือเจ้าของดอกผล ซึ่งปกติก็คือเจ้าของแม่ทรัพย์นั่นแหละ แต่ก็มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจ แล้วก็มีผลกระทบไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ถ้าเรามองในภาพรวมแล้วนะคะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ถือว่าสำคัญนะคะ เพราะมันช่วยให้เราตระหนักถึงสิทธิแล้วก็หน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะเป็นเจ้าของทรัพย์สิน หรือแม้แต่ในฐานะผู้ใช้ทรัพย์สินของคนอื่น เช่น ผ่านการเช่า การยืม หรือแม้กระทั่งในสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่คาดฝัน อย่างการเก็บของตกได้ การรู้หลักเกณฑ์เรื่องดอกผลเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นว่า ผลประโยชน์ที่มันงอกเงยมาจากทรัพย์สินต่างๆ นั้น ตามกฎหมายแล้วควรจะตกเป็นของใคร ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ช่วยป้องกันหรือว่าลดข้อโต้แย้ง ข้อพิพาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตด้วยค่ะ
เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วก็มีรายละเอียดทางกฎหมายที่น่าสนใจซ่อนอยู่จริง ๆ ครับ อืม ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในโลกยุคดิจิทัลปัจจุบันเนี้ยที่เรามีทรัพย์สินรูปแบบใหม่ ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะเลย อย่างเช่นเอ่อผลตอบแทนที่เราได้จากการนำสินทรัพย์ดิจิทัล หรือพวกเหรียญคริปโตไปฝาก หรือไปล็อกไว้เพื่อรับผลตอบแทนที่เขาเรียกกันว่า staking rewards นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
หรือแม้แต่รายได้ที่เกิดจากไอเทมในเกมออนไลน์ หรือตัวละครในโลกเสมือน ที่อาจจะมีการให้เช่าหรือให้ยืมกันได้ สิ่งเหล่านี้มันจะเข้าข่ายเป็นดอกผลตามความหมายในประมวลกฎหมายแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของเราได้หรือเปล่า
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วถ้ามันเข้าข่าย มันจะเป็นดอกผลประเภทไหน แล้วใครควรจะมีกรรมสิทธิ์ในผลประโยชน์เหล่านั้นกันแน่ เป็นประเด็นที่ท้าทาย แล้วก็ชวนให้เราต้องติดตามแล้วก็ขบคิดกันต่อไปในอนาคตจริง ๆ ครับ